สารคดีเทิดพระเกียรติชุด ทศมมหาราชา สายธารพระเมตตาสู่แผ่นดิน เรื่องเล่าจากผู้อยู่ในเหตุการณ์สมรภูมิบ้านหมากแข้ง โดยนายพรหมเสกจันทคีรี อดีตเยาวชนบ้านหมากแข้ง เรื่อง หมากแข้ง หมู่บ้านพระราชา
หลังจากพระองค์เสด็จแล้วเหตุการณ์สงบเรียบร้อยแล้วพระองค์ตรัสว่าชาวบ้านต้องการอะไรชาวบ้านก็เลยตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าต้องการถนนเพราะว่าถนนเชื่อมต่อจังหวัดอำเภอไม่มีจะไปโรงหมอโรงพยาบาลตามอนามัยก็ไม่มีต้องเดินทางล้อทางเกวียนทางลูกรังถ้าเกิดฝนตกฟ้าร้องก็ไปยากก็เลยตรัสว่าสร้างเลยสร้าง
เลยสร้างถนนให้หมู่บ้านเลย ชาวบ้านผมก็ได้ถนนจริงๆได้ลาดยางจริงๆเลย ดีใจมากภูมิใจมากได้เพราะเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินนะครับถนนบ้านผม หลังจากนั้นบ้านผมก็มีอาชีพท่านก็ให้อาชีพแล้วก็มีคลองส่งน้ำส่วนประทานในการทำเกษตรทุกหย่อมที่พื้นที่มันพอทำการเกษตรได้ตามภูเขาตามภูมิภาคก็ทำได้ทุกๆที่ได้มีอยู่มีกินได้มีอาชีพเป็นของตัวเองยังมีโรงทอผ้าแล้วก็มีหลายๆอย่างครับที่กลุ่มเกษตรเขาถนัดแบบไหนท่านก็ส่งเสริมให้ได้ทุกอย่างทางบ้านใกล้เรือนเคียงอิจฉาจังว่าบ้านหมากแข้งเป็นหมู่บ้านเจ้าแผ่นดินขออะไรก็ได้เขาอิจฉาบ้านหมากแข้งครับเดี๋ยวผมประสบนิกรประชาชนบ้านหมากแข้งผมได้ยินผมก็จะเป็นคนรักพระเจ้าแผ่นดินเป็นลูกพระเจ้าแผ่นดินไปตลอดชีพเป็นตลอดกาลนานถึงลูกถึงหลานนะครับผมดีใจมากภูมิใจมากที่ได้เกิดมาใต้บารมีของท่านนะครับผมดีใจภูมิใจ